อ่ะเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย นะจอมขมังเวทนะจอมคาถาอาคมไสยเวททั้งหลาย นะพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพรตหรือสีดาบสทั้งหลายหมอผีร่างทรงก็ตาม นะหรือว่าเราภูตผีปีศาจเหล่าอสูร เหล่าพรายทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะ สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังกีดกันขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวความคลี่คลายสว่างไสว ในพระธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลในพระศาสนา และการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่ม ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามเอาไว้เป็นท่าใช้งานเอาไว้ไปสอดแนมก็ตามเอาไว้ไปทำร้ายทำลายคู่กรณีกรรมก็ตามเอาไปเข็นฆ่าประหัตประหารหรือหลอกหลอนให้ต้องหวาดกลัวหวาดผวาวิปริตคุ้มข้างก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าใช้ไปในกรณีหนึ่งกรณีใดก็ตามนะ ในการกระทำ ต่อคู่กรณีทั้งหลาย นะแล้วก็การใช้ตบะฌานญาณทั้งหลายในการสะกดกดข่ม ดวงจิตอื่นทั้งหลายนะเพื่อเป็นกำลังให้แก่ตนเองในการดูดพลังชีวิต ดูดพลังบารมีอธิวาสนาบารมีนะเพื่อเอาไปส่งเสริมกำลังแห่งตน นะเอาไปใช้ในการ คัดง้างกับพระธรรมเอาไปท้าทายทดสอบทดลอง นะหรือว่าเอามา ทำร้ายทำลายวัดวาศาสนาก็ตามการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าการใช้ญาณวิถี นะในการ ปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะเข้าไปสู่นิมิตหรือในฝัน ของเหล่าผู้คนทั้งหลายเพื่อ หลอกลวงนะปั่นหัว ก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยความกินแหนงแคลงใจนะหรือว่าความปฏิฆะขัดแย้งนะต่อเหล่าองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์หรือต่อพระสัจธรรมเองก็ตามนะ ทำให้ไกลห่างออกจากพระสัจธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าการใช้ญาณวิถีนะในการแทรกซ้อนแทรกแซงผู้คน นะเพื่อปั่นจิตปั่นใจสร้างกระแสข่าวลือข่าวลวง นะสร้างกระแสการติฉินนินทาการนินทาลับหลังทั้งหลายการประมาทปรามาส นะก่อให้เกิดเป็นกระแสนะในสังสังคมในสังวัดก็ตาม นะหรือว่าในหมู่เหล่าผู้โปรดเองก็ตามก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี ก่อให้เกิดความกินแหนงแคลงใจไม่ลงรอยกันก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยต่อกันและกัน นะจนกลายเป็นอุปสรรคนะในการโปรดสัตว์ร่วมกันกับองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะ เอาไปเพื่อแสดงเป็นปาฏิหาริย์ก็ตามนะก่อให้เกิดความหลงศรัทธาหลงยึดติดนะก่อเป็น วิถีวิธีการลัทธินิกายนะที่วิปริตคลาดเคลื่อนไปจากเนื้อหาพระธรรม ก่อความหลงศรัทธาหลงยึดติดให้เราผู้คนทั้งหลายนะที่ยังตั้งเอาอยู่ในธรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะให้ต้องหลงวกวนไปกับตนเองทั้งหลาย นะหรือว่าสิ่งใดก็ตามนะที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการกลั่นแกล้งรังแกทำร้ายทำลาย นะ กีดกันขัดขวางนะทำให้ติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทอง ในหน้าที่การงานในกิจการงานทั้งหลาย นะใน การเป็นการอยู่นะใน ความสัมพันธ์นะระหว่างผู้คนทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าติดขัดข้องคานะใน การใช้ชีวิตทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะ แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ นะอิทธิฤทธิเดชนะในการทำร้ายทำลายทรัพย์สินของวัดวาศาสนา การแทรกซ้อนแทรกแซงเหล่าเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจทั้งหลายเข้ามาหาเรื่องวัดวาศาสนาก็ตามกดดัน นะหรือว่าพยายามจะไล่ที่ก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จน เกิดความติดขัดข้องคาในหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหมดทั้งมวล นะ ทำให้เกิดความ หวั่นไหวนะลังเล นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะ ทุก ด้วยกายวาจาใจก็ตามทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรมในทุกๆขณะจิต นะของเหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายตลอดถึงบริวารที่พ่วงพันทั้งหลายนะ ให้ กรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านั้นนะย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเอง นะกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุดกลายเป็นความทนได้ยากทั้งหลาย นะกลายเป็น กลายเป็นความวิปริตวิปลาสความคลุ้มคลั่งความฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็เหล่าภาคหยาบทั้งหลายนะที่ใช้ ที่วาสนาบารมีนะหรือว่าใช้บารมีแห่งภาคมารนะเอามา อยู่มายึดนะเพื่อเป็นกำลังแห่งตนในการคอยแทรกซ้อนแทรกแซงเป็นมือเป็นไม้ให้เหล่า ภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายนะเอาใช้ในการปั่นป่วนนะก่อกวนนะวัดวาศาสนา การแทรกซ้อนแทรกแซงทั้งหลายการปั่นจิตปั่นใจด้วยวาจาก็ตามนะหรือว่าก่อความเดือดร้อนทางกายนะทางใจทั้งหลายทางวาจาทั้งหลายนะการติฉินนินทาการประมาทปรามาส การนินทาลับหลังสร้างข่าวลือข่าวลวงนะก่อให้เกิดความแตกแยกนะก่อให้เกิด ความเข้าใจผิดนะต่อหมู่เหล่าผู้โปรดด้วยกันเองก็ตาม นะหรือว่าคอยทำตัวเป็นหอกข้างแคร่คอยเป็นเสี้ยนหนาม นะก่อให้เกิดความ ติดขัดข้องกาก่อให้เกิดความระแวงนะในการเป็นการอยู่ของเราผู้โปรดทั้งหลายก็ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับ นะสะกดกลับนะกลายเป็นความติดขัดข้องคาในกายในใจในทรัพย์สินเงินทองนะในการเป็นการอยู่ในหน้าที่การงานในความสัมพันธ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะในทุกสิ่งทุกอย่างนะจนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าภาคมืดภาคมารได้อีกต่อไป นะสิ่งใดก็ตามที่เคยกระทำไว้ก็ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับกลายเป็นความเจ็บป่วยเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หายนะกลายเป็นความวิปริตวิปลาสในจิตในใจเป็นความฟั่นเฟือนในจิตในใจทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารได้ดูดไปนะพลังชีวิตก็ตามบารมีอธิวสนาบารมี นะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยให้ นะพลังบารมีของตนนะกับ ผู้คนทั้งหลายนะกับผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายในรูปแบบของสัญญาปีศาจทั้งหมดทั้งสิ้น นะให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นนะสูญสลายคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมกันอีกต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลกับทุกๆภาคส่วนตั้งแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส โสโส